สวัสดีผู้ชมทุกๆท่านนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผม KSERIES MAN Channel จะมาพูดคุยและรีวิวซีรีส์เกาหลีที่ผมได้ดูนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาแนะนำและพูดคุยกันหลังดูเลยนะครับสำหรับซีรีส์ของ NETFLIX นะครับเรื่อง The Bequeathed นะครับหรือว่ามรดกอาถรรพ์นะครับซึ่ง on air เป็นที่เรียบร้อยทั้งหมด หก ตอนนะครับเป็นซีรีส์ original ของ NETFLIX นะครับที่ตอนแรกก็ลังเลอยู่ครับว่า เออเราจะมารีวิวก่อนดีไหมหรือว่าเป็นพูดคุยกันหลังดูเลยนะฮะก็สุดท้ายตัดสินใจแล้วพูดคุยกันหลังดูเลยดีกว่านะครับเพราะว่า <laughs> เรื่องนี้มันแบบ <laughs> ถ้าบอกว่าจะมาพูดถึงในเรื่องย่อกับนักแสดงมันจะสั้นมากเลยครับก็เลยแบบว่าคุยเลยนะฮะอ่าสำหรับ The Bequeathed นะครับก็ต้องเตือนกันก่อนรอบนี้ผมมี spoil นะเพราะว่าผมจะมาเมาส์มอยหลังจากที่ดูด้วยเพราะว่าอัดอั้นตันใจมากนะครับสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ในภาพรวมเกริ่นอย่างนี้ก่อนครับว่าเป็นซีรีส์แนวสืบสวนระทึกขวัญแล้วก็จะมีความ ผสมผสมกับธีมหมอผีไสยศาสตร์คำสาปอะไรประมาณนี้ด้วยนะครับที่ทำให้เราก็ระแวงตลอดเวลาโดยเรื่องราวเนี่ยครับมันจะเล่าถึงตัวนางเอกของเรานั่นก็คือตัวยุนซอฮานะครับที่รับบทโดยคุณคิมฮยอนจูนั่นเองนะครับซึ่งเธอนะครับก็จะเป็นอาจารย์ผู้ช่วยนะครับที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งนะครับที่กำลังพยายามไต่เต้าให้ได้เป็นตำแหน่งอาจารย์ประจำนะครับแล้วก็ต้องเรียกว่าชีวิตของเธอก็อยู่ในช่วงที่แบบลุ่มๆดอนๆมากเพราะว่าในอาชีพการงานก็คือก็พยายามจะไต่เต้าก็จริงแต่ว่าไอ้ศาสตราจารย์ครับที่เป็นหัวหน้าหลักของเธอก็หลอกใช้งานเธอแถมสามีของเธอก็ยังมีชู้อีกนะครับทำให้เรียกว่าชีวิตของเธอก็เลยไม่มีความสุขสักเท่าไหร่นะครับจนกระทั่งวันหนึ่งนะครับมันมีเหตุการณ์ที่ทำให้ชีวิตของเธอกลับตาลปัตรเลยเพราะว่าอยู่ดีๆครับก็มีสายครับจากตำรวจโทรมาแจ้งว่าคุณอาของเธอเสียชีวิตแล้วซึ่งเธอก็งงว่าคุณอาไหนวะ ไม่มีคุณอาอะไรประมาณนี้เลยคือเป็นคุณอาที่เธอไม่รู้จักมาก่อนนะครับแล้วเธอเธอจึงเพิ่งได้รู้ว่าตัวเองมีคุณอาด้วยและที่สำคัญกว่านั้นก็คือคุณอาคนนี้นะครับได้ทิ้งมรดกนะครับเป็น ที่ดินของสุสานประจำตระกูลให้เธอด้วยนะครับซึ่งมันก็เลยทำให้ชีวิตของเธอที่ตอนนั้นก็กำลังอยู่ในแบบช่วงที่แบบยังลอยๆอยู่ตอนนั้นน่ะก็เริ่มเห็นหนทางแล้วว่าเฮ้ยเหมือนมีมรดกตกทอดมาที่เธออยู่ก้อนหนึ่งซึ่งมันน่าจะทำให้ชีวิตของเธอเปลี่ยนแปลงไปแต่ทีนี้ ไอ้มรดกก้อนนี้แหละครับมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้คนแปลกหน้าแล้วก็ญาติญาติที่เธอไม่เคยเจอมาปรากฏตัวต่อหน้าเธอและนำไปสู่ความบานปลายขั้นสุดของเรื่องนี้นั่นเองนะครับซึ่งฟังแรกๆมันจะคล้ายๆ Mask Girl นะซึ่งผมรู้สึกว่ามันคล้ายมากเลยนะครับมันมีความให้เดาทางก่อนครับว่าซีรีส์เรื่องนี้มันจะออกไป way ไหนนะฮะแล้วก็มาถึงจุดไคลแม็กซ์ของเรื่องที่ผมบอกเลยว่าพีคมากนะครับแต่ต้องยอมรับข้อนึงเลยก็คืออ่าเรื่องนี้มันจะเป็นซีรีส์สืบสวนที่เขาจะปล่อยให้เราสงสัยแล้วค่อยๆเล่าให้เรารู้เรื่องเกี่ยวกับตัวนางเอกเกี่ยวกับญาติของเธอหรือน้องชายต่างพ่อของเธอที่ปรากฏตัวขึ้นมาอ่าแล้วก็เริ่มมีเหตุการณ์ฆาตกรรมเกิดขึ้นแล้วก็มีสายสืบเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยทำให้ในช่วงแรกๆเลยสี่ตอนแรกเนี่ยมันเป็นการ intro และการปูเนื้อเรื่องซึ่งผมบอกเลยว่าถ้าจิตไม่แข็งพอคือน่าจะเทตั้งแต่แรกครับเพราะว่ามันผมจะเรียกว่าอะไรอันนี้ผมพยายามแบบเอาใจช่วยเต็มที่แล้วนะฮะแต่ว่าตลอดสี่ตอนแรกคือผมนึกตลอดเวลาเลยครับว่าจะสนุกเมื่อไหร่ครับ มัน <laughs> มันจะบิ้วนานไปไหมมันจะเริ่มสนุกแล้วใช่ไหมหรือว่ายังไงครับหรือว่าจะไปพีคท้ายๆใช่ไหมผมก็เลยยังมีความหวังตลอดการดูเลยว่าเฮ้ยตอนห้าตอนหกมันต้องมีของดีมันต้องมีปล่อยหมัดฮุกสิวะอะไรประมาณนี้ซึ่งถามว่ามีไหมมันก็มีแหละครับแต่ว่าเออต้องยอมรับว่าบาดแผลในช่วงสี่ตอนแรกก็คือทำให้แบบผมเชื่อว่าสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนดูน่าจะเทตั้งแต่แรกแล้วนะครับแต่ว่าอ่าถ้าคุณยังเชื่อในตัวผมนะฮะผมว่ากัดฟันสักนิดนึงนะครับแล้วไปรอตอนเฉลยผมว่าอยู่ในจุดที่เอ่อพอใช้ได้เหมือนกันไม่ได้แย่ขนาดนั้นสำหรับเรื่องนี้นะครับเพราะว่าเรื่องนี้ อ่าหลักๆเลยอ่าแกนในการเล่าเรื่องของเขามันจะมีอยู่สองเส้นนะครับหลักๆเลยปมแรกก็คือเกี่ยวกับครอบครัวของนางเอกใช่ไหมครับเพราะว่าตัวเธอเองเนี่ยเรียกว่าได้มาพบกับญาติของเธอที่เธอไม่เคยเจอมาก่อนอย่างน้องชายต่างพ่อเนี่ยที่รับบทโดยคุณริวคยองซูอะครับซึ่งความบันเทิงมันก็คือว่าพอดีด้วยน้องชายของเขามันมีความแปลกๆครับมันจะดูแบบจิตๆดูรู้สึกว่าแบบเป็นคนแปลกๆดูเป็นคนน่ากลัวครับเพราะว่าเวลาเข้าหาเธอเขาก็จะมีลักษณะที่แบบว่าพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องแถมก็มีแบบ ยิ้มมั่งหัวเราะมั่งบางทีก็ทำหน้าน่ากลัวใส่เธอซึ่งไม่แปลกครับที่ทำให้พี่สาวอย่างเธอเนี่ยมันต้องกังวลสิว่าแบบเฮ้ยอยู่ดีๆไอ้น้องชายคนนี้มาจากไหนวะแล้วทำไมมันดูน่ากลัวจังแล้วเขาพยายามที่จะเอามรดกชิ้นนี้ไปด้วยเพราะว่าเขามีสิทธิ์จะแย่งด้วยเพราะฉะนั้นน่ะโหไม่แปลกใจเลยที่นางเอกจะหลอนตัวน้องชายคนนี้นะครับอย่าว่าแต่นางเอกเลยคนดูยังหลอนเลยเพราะว่าไปไปมาเนี่ยไอ้น้องชายคนนี้ว่าเนี่ยเอ่อเรียกว่าเป็นลูกศิษย์ของหมอผีลูกศิษย์ของเอ่อเป็นอาจารย์ด้านไสยศาสตร์มาก่อนเพราะว่าเขาก็จะมีแบบการทำยันท่องมนต์มีการเหมือนเผาตุ๊กตาฟางประมาณนี้ครับทำให้เราเริ่มกังวลแล้วว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> เรื่องนี้มันมาเวไหนวะมันมาแบบเป็นแนวผีๆเป็นแนวแบบไสยศาสตร์หรือเปล่าวะซึ่งนี่คือช็อตแรกนะครับที่ทำให้เราก็กังวลตลอดเรื่องเลยว่าไอ้น้องชายเนี่ยมันจะมาเวไหนมันจะพยายามมาฆ่าพี่สาวหรือเปล่านะครับซึ่งขณะนั้นเองนะครับในช่วงที่มันเกิดความระแวงกันเนี่ยครับก็มันก็มีเรียกว่าคนใกล้ตัวของนางเอกค่อยๆตายไปทีละคนครับซึ่งผมรู้สึกแวบแรกเลยนะเฮ้ย Revenant ปะเนี่ย <laughs> มาทรง Revenant เลยครับที่แบบพอนางเอกเริ่มหมั่นไส้ใครเกลียดใครปุ๊บคนนั้นมันจะเริ่มตายไปซีรีส์มันก็เริ่มแบบปล่อยข้อมูลตรงนี้ออกมาทำให้เราก็เริ่มระแวงแล้วว่าเฮ้ยหรือมีผีวะหรือว่า มีพลังลึกลับบางอย่างที่แบบคอยจัดการคนที่นางเอกไม่ชอบอยู่หรออะไรประมาณนี้ครับแต่ว่ามันก็ได้ปล่อยแหละว่ามันมีฆาตกรที่คอยไล่ฆ่าคนอยู่ครับแต่เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นใครหรือมันเป็นคนหรือเปล่าก็ไม่รู้อะไรประมาณนี้นะครับทีนี้อีกเส้นเรื่องนึงนะครับก็จะไปพูดถึงตำรวจสองคนนะครับที่จะรับบทโดยคุณพัคฮีซุนกับคุณพัคบยองอึนนั่นเองนะครับซึ่งทั้งสองคนก็เรียกว่าเป็นคู่หูนะครับที่สนิทกันเหมือนพี่น้องในอดีตนะครับแต่ว่าด้วยปมปัญหานะครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวคุณพัคฮีซุนนะครับที่ผมเรียกว่าสายสืบชเวแล้วกันที่เกิดขึ้นกับคุณสายสืบชเวนะครับหลังจากที่ภรรยาเสียไปนะครับแล้วก็ลูกของเขาก็เป๋ไปพักหนึ่งนะครับแล้วทำให้ลูกของเขาเองเนี่ยก็มาลงมือทำร้ายตำรวจด้วยกันนะครับนั่นก็คือตัวของหัวหน้าพรรคของเราเนี่ยแหละทำให้เรียกว่าความสัมพันธ์ของสองคนนี้ก็คือเริ่มร้าวฉานนะครับและทำให้ไอตัวหัวหน้าพรรคนะครับที่เป็นอดีตรุ่นน้องของตัวสายสืบชเวเนี่ยก็เริ่มที่จะแบบไม่คุยกันเริ่มแบบเริ่มใช้อำนาจกดขี่รุ่นพี่ของตัวเองนะครับแล้วกลายเป็นว่าสองคนนี้จากคนที่สนิทกันก็เลยเหมือนกับมีกำแพงอันนึงมากั้นเอาไว้ที่เป็นกำแพงของความรู้สึกผิด ความแพงของความรู้สึกแบบสมเพชตัวเองอะไรประมาณนี้กั้นอยู่ทำให้ตอนนี้ตัวรุ่นน้องครับก็เลยมาเป็นหัวหน้าของตัวสายสืบชเวนั่นเองนะครับแล้วก็สองสองคนนี้ก็ได้มาสืบสวนคดีนี้นะครับแล้วก็ตามหาความจริงว่าไอ้ฆาตกรเนี่ยมันคือใครกันแน่ครับซึ่งแน่นอนฮะนางเอกก็ระแวงไอ้ตัวน้องชายของเขาตลอดเวลานะครับเพราะว่าไอ้ตัวน้องชายมันก็ทำตัวพิรุธจริงเลยครับรวมถึงตัวฝั่งตำรวจก็แน่นอนครับก็คิดว่าไอ้ตัวน้องชายเนี่ยแหละน่าจะเป็นฆาตกรนะครับซึ่งตำรวจเองก็แบ่งเป็นสองฝั่งอย่างไอ้ตัวหัวหน้าพรรคเนี่ยก็คือมุ่งเป้าไว้ที่ไอ้ตัวน้องชายเลยว่าไอ้เนี่ยน่ะตัวฆาตกรแน่ๆกับขาหนึ่งก็คือตัวสายสืบชเวครับก็พยายามจะไปสืบหาความจริงนะครับตามสไตล์ของเขาที่หลังๆก็เริ่มแบบขัดคำสั่งรุ่นน้องหรือว่าตัวหัวหน้าของเขานะครับแล้วก็ไปสืบข้อมูลอยู่คนเดียวนะครับซึ่งทำให้นะครับก็ตลอดสี่ตอนแรกเราก็จะได้เห็นว่าโอเคนางเอกก็คอยหลบหนีไอ้ตัวน้องชายน้องชายก็ทำตัวแปลกๆกับนางเอกไอ้ตัวสายสืบสองคนก็แบ่งกันสืบอีกทะเลาะกันมั่งแง่งกันมั่งอะไรประมาณนี้นะครับตลอดเส้นทางเลยนะครับซึ่งฟังเหมือนจะดูดีนะครับเพราะว่าตลอดทางทำให้เราก็ลุ้นอยู่แหละด้วยความระแวงเลยกับไอ้ตัวน้องชายว่าสุดท้ายเนี่ยมันจะมามุกไหนวะมันจะมามุกไหนวะแล้วจนกระทั่งนะครับพอมันมาเฉลยใน อี พี เอ่อเรียกว่า อี พี ห้า อี พี หกเนี่ยก็ผมเรียกว่า ผมถือว่า ก็ก็พีคประมาณนึงเหมือนกันนะเพราะว่าอึ้งเหมือนกันว่าแบบฮะ มาเล่นมุกนี้เหรอครับอะไรประมาณนี้เลยนะครับเพราะว่าเอาจริงเอ่อตอนแรกอะในในเรื่องมันจะมีทิ้งปมอยู่แล้วนะครับนี่ผมขอ spoil นิดนึงก่อนนะครับยังไม่ spoil เต็มนะครับก็คือสุดท้ายอะสายสืบมันก็รู้แล้วครับว่าไอ้ตัวฆาตกรคนนี้มันเป็นใครซึ่งไอ้ตัวฆาตกรคนนี้ดันมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับตัวเอ่อนางเอกกับตัวน้องชายด้วยซึ่งตอนแรกก็แบบใครวะไม่มีข้อมูลเลยตอนนั้นในหัวคือ blank เลยแบบมึงเอาใครมา จนกระทั่งพอเฉลยมาปุ๊บก็ช็อกไปแบบว่าโอ้คนนี้นี่เองเลยนะครับก็ถือว่าไม่ผิดคาดเท่าไหร่เพราะว่าตอนแรกถ้าคุณสังเกตดีๆตั้งแต่ตอนแรกๆคุณจะพอเห็นอยู่แล้วแหละครับว่ามันเป็นใครอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวไปคุยใน spoil ทีหนึ่งนะครับทำให้จังหวะที่พอเฉลยคนร้ายออกมาปุ๊บเปลี่ยนแนวทันทีแต่ว่าก็เขาก็ปล่อยหมัดฮุกช่วงนี้แหละครับเพราะว่าก็ได้เรียกว่าเปิดเผยความลับของตระกูลนางเอกด้วยว่ามันมีความลับที่บอกใครไม่ได้นะครับ แล้วก็พูดถึงตัวตนของฆาตกรด้วยว่าทำไมถึงทำแบบนี้ทำไมถึงลงมือฆ่าคนเหล่านี้เพื่ออะไรมันเฉลยหมดเลยนะครับและที่สำคัญก็คือสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็ได้มาเรียกว่ามาหาทางลงให้กับความสัมพันธ์ของตำรวจสองนายนะครับก็คือตัวหัวหน้าพรรคกับสายสืบชเวครับให้หาทางลงให้เจอให้ได้ซึ่งผมก็เลยมองว่าซีรีส์เรื่องนี้ เอ่อก็เป็นซีรีส์หกตอนที่ก็ดูเพลินๆนะฮะดูเพลินๆใช้ได้เหมือนกันแต่ถามว่าสนุกขนาดนั้นไหมก็เฉยๆเฉยๆครับก็ผมว่าให้คะแนนกลางๆถ้าให้คะแนนของเรื่องนี้ก็สัก ห้าเต็มสิบประมาณนั้นครับซึ่งห้าเต็มสิบเนี่ยให้คะแนนหลักๆมาจากสองตอนสุดท้ายที่เขาเฉลยปมออกมาได้ค่อนข้างเอาว้าวประมาณนึงเหมือนกันกับอีกอันนึงคือผมชอบความสัมพันธ์ของตัวสายสืบสองคนมากกว่าพล็อตนางเอกเยอะเลยครับคือสายสืบสองคนผมมองว่ามันมีเรียกว่ามันมีปมปัญหาในจิตใจที่พวกเขาก็ไม่ได้คุยกันตรงๆแล้วก็สร้างกำแพงระหว่างกันไว้แต่พอสุดท้ายพอมันเคลียร์ใจกันได้ทุกอย่างมันแบบ ผมชอบมากจริงๆเอ่อตัดเรื่องนางเอกไปดูเฉพาะคู่สองคู่หูนี้ยังได้เลยนะ ส่วนไอ้ที่หักคะแนนเยอะๆเลยก็คือไอ้สี่ตอนแรกเนี่ยแหละครับที่แบบยืดจัดยืดไม่พอเหนื่อยด้วยเหนื่อยไม่พอเอาจริงมันทำให้หลายๆคนที่คาดหวังว่ามันเป็นซีรีส์แนวแบบ horror เป็นแบบไสยศาสตร์หน่อยๆก็อาจจะผิดหวังพอสมควรเหมือนกันนะครับรวมถึงผมบอกเลยนะตัวละครนางเอกคือโดนแกล้งมากครับคือแบบ เอาจริงขึ้นชื่อว่านางเอกก็จริงครับแต่ว่าบทบาทของเธอคือไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากทำตัวน่ารำคาญครับสำหรับผมนะคือผมเข้าใจว่าแบบนางเอกก็คือเขาเรียกว่าเป็นตัวละครที่น่าสงสารที่แบบชีวิตก็ใช่ว่าจะดีอยู่แล้วปรากฏว่าพอมาเจอเหตุการณ์เหล่านี้ก็เรียกว่าดำดิ่งเลยอ่ะแล้วพอสุดท้ายมาเจอเฉลยความจริงก็ยิ่งดิ่งเข้าไปอีกเข้าใจครับคือผมเข้าใจเลยว่านางเอกประสบกับอะไรมาแต่ว่าก็ต้องยอมรับเลยว่าบทของนางเอกคือแบบน่ารำคาญมากครับครับพอๆกับไอ้หัวหน้าพรรคครับที่แบบง้องแง้งทั้งเรื่องขี้น้อยใจทั้งเรื่องเลยนะครับซึ่งห้าคะแนนนะครับอีกส่วนหนึ่งผมลืมบอกผมขอยกความดีความชอบให้กับสองนักแสดงเลยก็คือคุณพัคฮีซุนที่เล่นเป็นสายสืบชเวที่แบบเล่นดีมากแล้วเป็น the แบกของเรื่องนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยแหละคือคนที่ไขคดีนี้ได้นะครับกับอีกคนนึงก็คือคุณริยูคยองซูนั่นแหละครับในบทของน้องชายที่ตีบทแตกมาก <laughs> ที่ตีบทแตกมากก็แบบไอ้นี่มันทำให้เราระแวงทั้งเรื่องเลยว่ะคือแสดงดีมากนะครับแล้วก็พอเขาได้ได้เรียกว่าเฉลยข้อมูลทั้งหมดออกมาก็ทำให้เรารู้สึกแบบชอบตัวละครนี้มากขึ้นนะครับทำให้ผมก็เลยให้คะแนนอยู่ประมาณห้าเต็มสิบแล้วกันนะครับซึ่งทีนี้นะครับก็ถึงส่วนของ spoil แล้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ดูนะครับและคิดว่าจะลองไปดูแนะนำว่าอันนี้เดี๋ยวปิดคลิปไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาย้อนมาดูช่วงนี้อีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าสำหรับใครที่ดูแล้วนะครับหรือว่าคิดว่าไม่ดูแน่ๆและอยากดู spoil ฟังต่อได้เลยนะฮะ ก็สรุปว่า เอ่อคนร้ายอ่ะคือพีคจริงนะฮะพีคจริงประมาณนึงเลยนะครับนั่นก็คือเป็นคุณอาของนางเอกเฉยเลยครับ ซึ่งงงใช่ไหมฮะคุณอามาจากไหนอีกคืออย่างนี้ครับเล่าอย่างนี้ คือในครอบครัวของนางเอกอ่ะก็คือพ่อเป็นถ้าผมจำไม่ผิดนะพ่อเป็นพี่ชายคนโตแล้วก็จะมีอ่าน้องชายก็คือคุณอาที่เสียในเรื่องแหละครับทำให้มรดกมันตกถึงนางเอกแต่จริงๆแล้วเนี่ย มันมีคุณอาผู้หญิงอีกคนนึงนะครับเป็นเป็นน้องสาวคนเล็กในตระกูลนะครับแต่ว่าน้องสาวคนนี้เรียกว่าเกิดมามีอาการอาปากแหว่งเพดานโหว่นะครับทำให้เธอถูกบูลลี่ตั้งแต่เด็กๆทำให้เธอไม่มีความมั่นใจในการใช้ชีวิต ซึ่งเหตุมันเกิดจากว่าตอนที่ตัวน้องสาวน่าจะได้แบบแต่งออกแล้วแหละแต่ว่าน่าจะเกิดเหตุบางอย่างผมจำไม่ได้ทำให้เธอจึงถูกเทนะครับแล้วก็ถูกแบบส่งกลับตระกูลมาซึ่งมันก็เลยเป็นความอัปยศของตระกูลครับซึ่งไอตัวคุณปู่นะครับหรือว่าคุณพ่อของอ่าตัว หญิงสาวคนนี้ก็เรียกว่าพยายามที่จะขับไล่สายส่งลูกสาวไปเหมือนกันนะครับทำให้ตัวพี่ชายอ่ะก็คือพ่อของนางเอกครับจึงรับน้องสาวไปเลี้ยงดูนะครับซึ่งขณะนั้นไอตัวพ่อของนางเอกอ่ะคือมีเมียแล้วแล้วก็มีลูกสาวเป็นนางเอกแล้วแต่ว่าเขาเลือกที่จะไปปกป้องน้องสาวของเขา ทีเนี้ยความบันเทิงมันเกิดตรงที่ว่าคู่นี้ครับมันเกินเลยมากกว่าพี่น้องละกันทำให้เรียกว่าสองคนนี้ก็เลยมีลูกด้วยกันครับอืม ซึ่งมีลูกด้วยกันก็เลยเกิดมาเป็นตัวน้องชายของนางเอกนั่นแหละครับซึ่งนางเอกเพิ่งตอนที่รู้ความจริงนี้ก็ช็อกไปเหมือนกันว่าแบบฮะ อะไรวะ ชีวิต ที่ผ่านมาไอ้คนที่ทำให้ชีวิตครอบครัวของเธอพังคืออาเหรอครับ และที่ไม่หนำซ้ำก็คือไอ้คุณอาที่ว่าคือมาไล่ฆ่าเธออีกนะครับเพราะว่าโอเคอาคนนี้ก็คือไปเก็บสามีที่เป็นชู้ของนางเอกนะครับไปเก็บไอ้ตัวนักสืบอีกคนนึงนะครับและพยายามจะฆ่านางเอกด้วยด้วยเหตุผลที่ว่า เอ่อเธอต้องการเอาตัวมรดกเนี้ยให้ลูกชายของเธอแต่ว่าเธอไม่สามารถออกตัวได้นะครับและที่สำคัญก็คือเธอไม่อยากให้ใครรู้ตัวตนที่น่าอับอายของเธอซึ่งก็ เหรอ คือแบบจริงเหรอวะ <laughs> คือแบบจริงเหรอวะคือตอนที่มันดูฉากนั้นนางเอกก็แบบว่าทำไมไม่พูดกันดีๆอ่ะคุณผมแคปภาพมาให้เลยคือแบบตอนนั้นผมรู้สึกเดียวกันเลยแบบเออคุณอาที่น่ารักครับคุยกันก็ได้ครับนางเอกมันไม่ได้แบบสิ้นไร้ไม้ต่อขนาดนั้นครับนางเอกมันมีช่องทางครับสามารถคุยกันดีๆได้ครับ <laughs> คือแบบไม่ต้องฆ่าต้องแกล้งกันก็ได้ครับแต่ว่าเออตอนนั้นก็แบบ อารมณ์ก็คงแบบว่า ก็ไม่อยากจะไปเผชิญหน้ากับโลกความเป็นจริงตอนนั้นก็มีส่วนหนึ่งก็คือคุณอาก็หลอนๆแล้วด้วยครับทำให้ก็เลยมองว่าไล่เก็บคนไล่ฆ่าคนที่มีความเกี่ยวข้องกับมรดกมันง่ายกว่าเพราะว่าตัวตนของเธอคือไม่มีใครรู้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็สายสืบชเวก็สืบจนเจอว่าแบบอ้าวนี่ไง ไอตัวฆาตกรน่ะ มันมี ดี เอ็น เอ ที่มีความสัมพันธ์กับตัวพระนางเอ้ยไม่ใช่พูดผิดมีความสัมพันธ์กับไอตัวพี่สาวกับน้องชายคู่นี้ซึ่งตอนแรกผมก็งงตอนที่ผมเห็นผลของ ดี เอ็น เอ มาว่ามันคืออะไรวะเพราะว่าใน ดี เอ็น เอ นั้นน่ะบอกว่า ฆาตกรคนนี้มีความเป็นญาติกับฝั่งพ่อของนางเอกและมีความเป็นญาติกับฝั่งแม่ของน้องชายซึ่งไอเราก็งงว่าแบบเอ้าเดี๋ยวนะ ทำไม ดี เอ็น เอ ของสองคนมาถึงมารวมกันได้วะ <laughs> ก็เลยแบบจนกระทั่งออกมามาถึงบางอ้อว่าอ๋อ มันคือน้องสาวของพ่อที่มีลูกด้วยกันกับพ่อก็เลยแบบอ๋อโอเคฉลาดนะเราเนี่ย <laughs> ใครมันจะไปเดาได้วะ <laughs> ก็เลยแบบโอเคผมเลยให้คะแนนในส่วนนี้ที่แบบว่าเออมันก็พีคดีเหมือนกันนะแล้วพอถึงช่วงท้ายๆที่มันช่วงไคลแม็กซ์ของเรื่องที่แบบว่าก็พอมรดกมาถึงนางเอกใช่ไหมครับแล้วตัวน้องชายโผล่มาตอนนั้นนางเอกมันก็หลอนแล้วใช่ไหมนางเอกมันก็เลยเริ่มไปปรึกษากับตัวนักสืบซึ่งนักสืบก็ไปแนะนำกับเจ้าของตึกที่มีบาร์ด้วยแล้วก็มีลูกน้องเป็นแก๊งอยู่นะครับทำให้ตอนนั้นน่ะมันก็เลยบานปลายตรงที่ว่าไอ้เจ้าของตึกอ่ะมันก็อยากจะขายตึกให้นางเอกแต่นางเอกบอกไม่มีตังค์ไงมันมันยังเคลียร์มรดกไม่ได้ไอ้นั่นก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวไปจัดการให้อะไรประมาณนี้ครับก็เลยไปจัดการไอ้ตัวน้องชายให้แต่ว่ามันก็บานปลายไปอีกว่าจากเดิมที่แบบว่าต้องการแค่ให้มอบสิทธิ์ให้กลายเป็นว่าต้องมาจัดการให้ไอ้ตัวน้องชายหายไปเลยนะครับซึ่งนางเอกก็แบบซวยแล้วกู <laughs> จริงๆไม่ได้ตั้งใจขนาดนั้นนะครับแล้วเลยทำให้เหตุการณ์มันเลยแบบกลายอยู่ดีๆต้องเรียกว่าเจ้าของตึกเนี่ยก็เรียกว่าเป็นซวยแบบอ้อมๆยังได้เลยครับเพราะว่าจริงๆถ้าไม่ได้ไม่ได้มายุ่งกับนางเอกตัวเองก็ไม่ต้องมาซวยขนาดนี้เหมือนกันแต่ว่าก็อย่างว่าแหละเพราะว่าเขาเลือกวิธีที่ผิดส่วนหนึ่งด้วยนะครับแล้วก็ตัวนางเอกเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าตลอดทางที่ผมก็ มองว่าบทของเธอมันน่ารำคาญก็จริงนะแต่ว่าพอมานึกอีกมุมนึงก็แอบน่าสงสารเหมือนกันนะเพราะว่าตลอดเวลาเลยคือหนึ่งเธอถูกไอหัวหน้าที่เป็นศาสตราจารย์น่ะกดขี่ประมาณนึงเหมือนกันแล้วก็หลอกใช้เธอทำหนังสือด้วยนะครับแล้วก็เรียกว่าแทนที่จะปั้นเธอให้เป็นอาจารย์ประจำนะครับหลังจากที่ใช้เสร็จก็เขี่ยทิ้งแล้วก็ไปปั้นอาจารย์อีกคนนึงมาแทนซึ่งทำให้เธอก็เรียกว่าเซ็งเป็ดประมาณนึงอยู่แล้วไอ้สามีนี่ก็ชั่วอีกนะครับก็ไม่มีชู้อีกนะครับทำให้ตอนนั้นเธอก็เรียกว่าอับจนหนทางประมาณนึงเหมือนกันแล้วก็มองว่าแบบชีวิตของเธอทำไมมันถึงบัดซบขนาดนี้อะไรประมาณนี้ครับพอได้มรดกที่ส่งมาให้เธอครับเธอก็จึงรีบคว้าโอกาสนี้ไว้แหละก็พอเข้าใจได้นะครับแต่ว่าเธอควรจะจะบอกว่าให้เธอไว้ใจน้องชายก็ไม่ได้เพราะน้องชายมันน่ากลัวจริงฮะก็โอเคให้เครดิตนางเอกไปแล้วกันว่าโอเคเข้าใจได้ประมาณนี้นะครับสุดท้ายยิ่งพอมาเธอมารู้ความจริงอีกว่าโอ้โหทั้งหมดเนี่ยมันเกิดมาจากอาของเธอที่แบบทำให้ครอบครัวเธอพังไม่พอยังจะมาฆ่ากูอีกก็โอเคนางเอกครับผมขอโทษและขอถอนคำพูดทั้งหมดที่ผมบ่นคุณนะฮะผมสงสารคุณจับใจจริงๆนะฮะก็เลยทำให้เรียกว่าพอเฉลยออกมาก็อืมใช้ได้โอเคผมถือว่าเหนือความคาดหมายพอสมควรนะครับแต่ทีนี้ อีกอันนึงที่เรียกว่าเอ่อผมชอบเป็นพิเศษเลยก็คือปมของฝั่งไอ้ตัวคู่ตำรวจที่ผมพูดถึงไปใช่ไหมก็คือตัวหัวหน้าพรรคกับไอ้ตัวสายสืบชเวครับซึ่งเดิมสองสองคนนี้เป็นเป็นพี่น้องกันนะครับแต่ทีเนี้ยจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดอะทำให้ไอ้ตัว หัวหน้าพรรคของเราก็คือบาดเจ็บที่ขาด้วยฝีมือของลูกชายของตัวสายสืบชเวนั่นเองนะครับทำให้ตัวสายสืบชเวก็มองว่าตัวเองนี่แหละเป็นสาเหตุที่ทำให้ภรรยาเสียทำให้ลูกคือเป๋ไปเลยนะครับแล้วก็ต้องหันมาทำเรื่องที่ไม่ดีนะครับในการที่ตั้งใจจะมาทำร้ายพ่อของตัวเองแต่ว่าตัวหัวหน้าพรรคดันไปแทนที่พ่อพอดีก็เลยโดนทำร้ายแทนนะครับทำให้เขาก็เลยมองว่าที่หัวหน้าพรรคต้องมาบาดเจ็บต้องมาถูกภรรยาขอหย่าอะไรประมาณนี้มันเป็นเพราะเขาส่วนหนึ่งนะครับทีนี้ตลอดเวลาที่ผ่านมาก็คือตัวสายสืบชเวก็คือพยายามที่จะทำคดีเรื่อยๆมาแล้วก็ส่งให้เป็นผลงานให้กับหัวหน้าพรรคนี่แหละเพราะว่าต้องการจะชดเชยให้แต่ไอหัวหน้าพรรคก็มองว่าแบบเฮ้ย ดูถูกเหรอมองว่ามันน่าสมเพชเหรอทั้งหมดก็เพราะมึงไม่ใช่เหรออะไรประมาณนี้ครับแล้วก็งองแงทั้งเรื่องว่าแบบว่ามันก็เป็นเพราะมึงแหละแล้วก็หลังๆพอเริ่มหมั่นไส้มากๆก็ใช้อำนาจกดขี่ใช้การบูลลี่ใช้การด่าตัวสายสืบชเวว่าแบบทำไมไม่ทำตามคำสั่งเพราะเป็นแบบนี้ไงก็เลยไม่โตสักทีอะไรประมาณนี้แล้วก็งองแงงงองแงงกันทั้งเรื่องนะครับจนกระทั่งพอมันมาถึงฉากเรียกว่าท้ายๆเรื่องที่เขาเริ่มเคลียร์ใจกันนะครับพอเคลียร์ใจกันเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็ผมเลยรู้สึกว่ามันเป็นการมันเป็นแค่การตั้งกำแพงเฉยๆเพราะว่าต่างคนก็มองว่าตัวเองผิดด้วยตัวเองละอายใจด้วยพอเคลียร์ใจปุ๊บมันเป็นฉากที่ดีมากเลยนะครับแล้วก็ฉากหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยก็คือตอนที่ตัวหัวหน้าพรรคครับเรียกว่าไปช่วยตัว สายสืบชเวครับจากการที่โดนไอ้เจ้าของตึกยิงอ่ะแล้วตัวเองโดนยิงที่ขาแทนนะครับซึ่งมันเป็นตำแหน่งใกล้เคียงเดิมที่โดนแทงด้วยครับซึ่งตอนนั้นนะครับเขาก็แค่พูดประโยคสั้นๆกับตัวสายสืบชเวว่าหลังจากนี้นะฮะที่เขาต้องขาเจ็บแบบเนี้ย เป็นเพราะว่าเขาอ่ะปกป้องสายสืบชเวนะมันไม่ใช่ความผิดของพี่กับลูกชายอีกแล้วอ่ะผมแบบ เฮ้ยโอ้โหดีคือแบบเอ้ย จะได้อันนี้ชอบชอบเลยคือแบบซื้อเลยตรงนั้นนะครับลืมเรื่องอื่นไปเลยก็บอกว่าเลยทำให้ตรงช็อตเนี้ยก็เลยเป็นอีกช็อตหนึ่งที่ผมชอบมากๆสำหรับเรื่องนี้นะครับก็ส่วนที่เหลือก็ตามนั้นนะครับ <laughs> ก็สรุปแล้วกันสรุปแล้วกันสำหรับเรื่องนี้ก็เป็นซีรีส์แนวสืบสวนระทึกขวัญที่จะทำให้เราลุ้นตลอดเวลาครับว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยเรื่องนี้มันเกี่ยวกับไสยศาสตร์หรือเปล่านะครับเพราะว่าตัวนางเอกก็คือต้องคอยระวัง น้องชายของเธอตลอดเวลาว่าที่มาเอาไอ้ตัวที่ดินไปเนี่ยเอามรดกไปเนี่ย จะเอาไปทำอะไรหรือว่าจริงๆแล้วไอ้ความลับของไอ้ที่ดินเนี่ยมันมีอะไรหรือเปล่าที่ทำให้เขาพยายามที่จะเอาไปจากเธอจริงๆนะครับโดยขณะที่มันก็มีฆาตกรคนหนึ่งที่คอยไล่ฆ่าคนที่อยู่ใกล้ตัวของนางเอกไปแล้วก็มีสายสืบสองคนนะครับที่คอยตามจับฆาตกรคนนี้อยู่นะครับและมาถึงบทสรุปที่เรียกว่าพีคมากๆนะครับก็เป็นซีรีส์เรื่องนึงที่ผมก็แนะนำประมาณนึงแล้วกันนะครับมีเวลาก็มาดูแล้วกันนะครับห้าเต็มสิบก็ลองพิจารณาดูนะครับสุดท้ายนี้ถ้าเกิดคุณดูแล้วนะครับหรือว่าอยากจะหาที่เมาส์มอยจริงๆหรือมีข้อมูลตรงไหนที่ผมตกหล่นไปก็มาแชร์กันได้มาพูดคุยกันได้นะครับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ บาย